สวัสดีครับ เริ่มแรกผมก็เปิดย้อนดูคลิปที่ตัวเองทำโมเดล character นะครับผม แล้วก็ทำตามที่อาจารย์สอนมาเกือบจะทุกอย่างนะครับ ผมมีการตัดเส้นตรงหัวเข่านะครับ เพื่อให้ตอนที่แอนิเมชันจะไม่ดูแปลกนะครับผม แล้วก็ตัดเส้น เอ่อก้นกับในขาตามกล้ามเนื้อนะครับผม โดยตอนที่เริ่มทำหน้านะครับผม ผมต้องไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตมามากมายนะครับ เพื่อหารูปสไตล์อนิเมะนะครับผม แล้วผมก็ได้ทำตามภาพนี้ที่เจอในเว็บนะครับ จากนั้นผมก็ขึ้นโมเดลโดยการแบบว่าปรับจุด pivot เป็นหลักนะครับผม คือผมใช้เครื่องมือ sculpting หรืออะไรไม่ค่อยเป็นนะ อ่า ใช้แล้วโมเดลมันเหมือนจะเละกว่าเดิมนะครับผม หลังจากนั้นผมก็เริ่มกาง ยู วี นะครับ โดยจุดที่มันไม่ค่อยเห็นนะ ผมก็จะแบบว่าทำ ยู วี ให้มันเล็กๆนะครับผม แล้วก็จุดที่มันเหมือนกันสองฝั่งก็ทำให้มัน overlap กันนะครับ แต่ว่าตรงกลางผมหน้าตัวอะไรอย่างนี้ผมจะไม่ทำ overlap นะครับ เพราะว่าผมเคย paint ใน Substance แล้วมันมีปัญหาตรงที่เวลาเกลี่ยเงาตรงกลางมันจะเป็นแบบเป็นขีดเลยครับ ผมก็เลยปล่อยไว้ ตอนที่ paint นะครับผมพยายามดูดสีแล้วก็ paint ตาม blueprint นะครับ ให้ได้เหมือนต้นฉบับมากที่สุด อ่า แล้วก็ผมไม่ได้ใช้ Ambient Occlusion ทั้งโมเดลนะครับ ผมใช้แค่บางจุดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมอยากเปลี่ยนสีสีเงานะครับผม ทิ้งท้ายนะครับผม ผมทำงานนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ โดยที่ไม่มีพักเลยนะครับ ถ้าชอบงานนี้ก็ผมจะขอบคุณมากเลยครับ